สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกับน้ำตาลอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะมารีวิวนะคะ Mini John Cooper Works Clubman นะคะ ตัว 231 แรงม้านะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ น้ำตาลไม่ได้มาคนเดียว น้ำตาลมีเพื่อนมาร่วมรีวิวด้วย นั่นก็คือ Product Genius นั่นเอง
สวัสดีครับ ผมช็อป Mini Product Genius นะครับผม
นี่นะคะแล้วก็อยู่กับน้องช็อปนะคะ Product Genius นะคะของมินินะคะ วันนี้น้องช็อปนะคะ
ใช่
จะมาช่วยรีวิวรถ Mini Clubman นะคะคันนี้เลย นะคะ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราอ่ะจะไปดูรถคันนี้นะคะ เคยทราบมาว่าช็อปอ่ะชอบรถ Clubman ที่สุดในบรรดาของมินิทุกรุ่น
ใช่ครับ
ทำไมคะ
ก็ตัว Clubman เนี่ยเป็นรถที่คือผมมีตัวขนาดค่อนข้างขนาดใหญ่นิดนึง Clubman ก็จะเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์
อ่ะฮะ
ง่ายๆคือมันมีขนาดใหญ่แล้วก็นั่งสบายแล้วก็แรงด้วยเหมือนกัน
อืม อ๋อค่ะ
ใช่ก็จะเป็นเหมือนรถอารมณ์แบบใช้ได้ทุก feeling อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมชอบ Clubman ที่สุด
ใช่
ค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูรอบๆตัวรถกันเลยดีกว่าเนาะ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่เครื่องยนต์กันเลยดีกว่านะคะ
ใช่ นะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นClubman John Cooper Works นะครับก็ตัวนี้จะเครื่องยนต์อยู่ขนาด 2,000 ซีซี
อือหือ
นะครับ Twin Power Turbo นะครับ231 แรงม้า นะครับแรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะครับ โอเคส่วนระบบภายในเนี่ยทุกนี้ก็เป็นระบบปิดหมดแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็แทบคน เจ้าของรถแทบจะไม่ต้องดูอะไรเลยนะครับก็จะใช้งานง่ายมากๆนะครับโอเค เรามาดูหน้ารถกันดีกว่า
หน้ารถเขาก็จะดีไซน์เหมือนแบบเป็นรังผึ้งเนาะ
ใช่ ใช่ก็ตัวนี้จะออกแนวสปอร์ตนิดนึงก็ข้างหน้าก็จะเป็นแบบรังผึ้งนะครับชุดแต่งด้านล่างเนี่ยก็จะไม่เหมือนตัว Cooper S ทั่วไปนะครับก็จะเป็นชุดแต่งพิเศษสำหรับ John Cooper Works
อือหือ
นะครับ โอเค สังเกตดูนะครับตัวนี้ก็จะไม่มีไฟตัดหมอกด้วยนะครับเพราะว่าจะต้องเป็นช่องรับอากาศเข้าแทนนะครับเพื่อระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ
อ๋อ อือหือ
เพราะตัวนี้เป็นตัวแรงม้าสูงนะครับโอเค
อือหือ ถ้าสังเกตว่าไฟหน้าเป็น LED อ่ะประโยชน์ของไฟ LED มันเป็นยังไงบ้างอะช็อป
ก็ไฟ LED นะครับก็สีมันจะชัดกว่าไฟฮาโลเจนเนาะแล้วก็เป็นไฟสีขาวจะส่องสว่างได้ชัดเจนมากกว่าในเวลากลางคืน
อือหือ อือหือ
นะครับก็ตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับไฟเลี้ยวก็จะสวยมากๆเนาะกับไฟ daytime คันนี้จะสวยมาก
อ๋อ อ๋อฮะ
นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างรถกันต่อไหมพี่
ได้ไป
ได้ปะโอเค
ด้ ด้านข้างอ๋อล้อแม็กเขาก็จะเป็นลายพิเศษเนาะ
ใช่ก็ถ้าสำหรับตัว John Cooper Works นะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อลายพิเศษสำหรับ John Cooper Works เลยนะครับสังเกตด้านในนะครับ
ฮะ
ก็ตัวนี้นะครับเห็นเบรกไหมเห็นเบรก
เบรกเห็น
ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นเบรกเป็นชุดแต่งพิเศษสำหรับ John Cooper Works เหมือนกันนะครับจะเป็นเบรกของ เป็นคาลิเปอร์เบรกแล้ว
อืม
นะครับก็จะทำให้สมรรถนะเบรกดีขึ้นนะครับ
อืม
ส่วนล้อเนี่ยก็จะเป็นขนาด 19 นิ้วนะครับ มากับยาง run flat เหมือนเดิมนะครับสำหรับมินินะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยจะพิเศษมากๆนะครับก็จะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะพี่
อ๋อ
ใช่ขับเคลื่อน4ล้อก็จะเวลาออกตัวอะไรเงี้ยจะทำได้ดีกว่า นะครับ all four
แล้วเขาทำงานยังไงอะมัน full time เลยไหมหรือว่า
ใช่ก็คือตัว Clubman เนี่ยก็จะทำงานแบบ
อ่ะฮะ
full time เลยคือทำงานตลอดเวลา
อือฮึ
นะครับก็จะทำให้สมรรถนะรถดีขึ้นเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ยมันจะกระจายน้ำหนักจากด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย balance ได้ตลอดเวลาเลย นะครับ
อืม
โอเคสังเกต side skirt ด้านล่างด้านข้างนะครับก็จะมี
โลโก้
โลโก้ของ John Cooper Works เหมือนกันนะครับ เนี่ยเอกลักษณ์ของตัว John Cooper Works เนี่ยก็คือนี่ด้านข้างเนี่ยหูข้างก็จะเป็นสีแดงนะ
สีตัดสีแดงหมดเลยเนาะ
กับสีหลังคาใช่แล้วก็สติ๊กเกอร์ข้างก็จะเป็นสีแดงหมดเลย
มันก็จะทำให้ลุคแบบดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น
นะครับ ใช่เป็นเอกลักษณ์เลยเป็นรุ่นที่เด่นมากๆก็คือถ้าหลังคาแดงเนี่ยจะต้องเป็นจอห์นอย่างเดียว
เท่านั้น
เท่านั้น
อ๋อ
ใช่เท่านั้นนะครับ
ฮะ
โอเคส่วนด้านข้างนี่ก็จะมี keyless เหมือนกันนะครับก็คือเวลาเรา
อะไรเนี่ย
เปิดปิดรถเนี่ยเราจะไม่ต้องหยิบกุญแจขึ้นมาเลยเราสามารถกดจากปุ่มข้างรถได้เลยนะครับ
อ่ะฮะ ก็คือมีกุญแจที่ตัวคือกดได้เลย
ถูกต้องก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ
อืม
โอเคมาดูด้านหลังนิดนึงนี่
เออสังเกตอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นนะคือไอตัวคาลิปเปอร์ด้านหน้ากับด้านหลังมันไม่เท่ากันเนาะ
ใช่ไม่เท่ากันด้านหลังก็จะเป็นอันนี้จะเป็นดิสเบรกนะครับด้านหน้าจะเป็นคาลิเปอร์นะครับเพราะว่าการใช้งานทั่วไปเนี่ยเราจะใช้เบรกคู่หน้าเป็นหลักนะครับ
อ๋อ อ๋อ อือฮึ อืมอืม
โอเค ส่วนอันนี้ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นลายวงรีนะครับก็กดก็จะออกง่ายๆนะครับใช้งานง่าย
ต้องแบบ ปลดล็อกอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่า
ใช่ก็ต้องปลดล็อกรถถึงจะเปิดได้โอเคเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ เนาะ
ตามมาดูด้านหลังกันเลยค่ะ นี่คือด้านหลังของ Clubman ตัว John Cooper Works
ใช่ก็คือด้านหลังเนี่ย นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น เป็นตู้กับข้าวเนาะก็เป็น body Clubman นะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็น
อือหือ
LED เหมือนกัน นะครับ
อืม
ถ้าเป็นตัว Cooper S ธรรมดาเนี่ยตัวนี้จะเขียนว่า Cooper แต่อันนี้ก็จะเป็นเขียนว่า John Cooper Works แล้วนะครับก็จะเป็นโลโก้ของจอห์นไปนะครับแล้วก็จะมีเขียนคำว่า
อ๋อ
Clubman บอกว่ารุ่นนี้รถคันนี้คือ Clubman นะครับ
อือหือ
ส่วนท่อนะครับตัวของ ตัวนี้เป็นท่อคู่นะครับแต่ตัว John Cooper Works เนี่ยก็คือเดินใหม่ทั้งเส้นเพื่อเพิ่มแรงม้า
อืม
นะครับเพื่อให้ระบายไอเสียความร้อนได้ดีขึ้น
อืม
นะครับก็จะทำได้ดีกว่า
อืม
เนาะ โอ
ค่ะและเดี๋ยวเรามาดูนะคะวิธีเปิดฝาท้ายของ Clubman นะคะClubman นะคะ ประตูเขาจะเป็นแบบ split door นะคะ ก็คือแยกเปิดนะคะ หรือที่เรียกกันว่าฝาท้ายตู้กับข้าวนั่นเอง
ใช่
ค่ะ วิธีเปิดนะคะก็ง่ายๆ ตรงนี้มันจะมีปุ่มกดอยู่นะคะ เราก็คือแค่กด
ใช่
เปิดขวาเปิดซ้าย
ก็เปิดได้เลยใช่ครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเนาะ
นะคะ ใช่ก็สามารถเปิดได้เลยนะคะ สามารถเตะเปิดได้นะคะ แต่ว่าไม่สามารถเตะปิดได้ค่ะ
ใช่เวลาปิดต้องปิดยังไงพี่
ปิดยังไงปิดให้ดูหน่อย
ปิดแบบแมนนวลนะใช้มือปิดเข้าไปเลยต้องปิดด้านซ้ายก่อนนะครับ
แล้วก็ปิดด้านขวา
ต้องปิดด้านขวา นี่ ง่ายๆไม่ยาก
แล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องสัมภาระด้านท้ายของ Clubman กันนะคะ
ด้านท้ายนะครับก็จะสังเกตดูก็จะมีพื้นที่สัมภาระกว้างพอสมควรเลยนะครับแต่ว่ามันสามารถ เพิ่มช่องเก็บสัมภาระได้อีกนะครับก็คือตัวนี้เนี่ยจะไม่มียางอะไหล่เนาะนะครับก็จะมีที่เก็บของ2ชั้นนะครับก็จะ เพิ่มพื้นที่สัมภาระเยอะขึ้น นะครับจะใส่รองเท้า
ช่องด้านล่างก็สามารถซุกซ่อนอะไรได้
ใช่ซุกซ่อนได้นะครับใส่เอาไว้รองเท้าอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อรองเท้า
ใช่ ครับ โอเคแล้วก็เบาะเนี่ยจะแบ่งเป็น 60-40 นะครับเราสามารถพับเบาะได้เพิ่มสมมุติว่าเป็นของชิ้นยาว นะครับเราก็สามารถพับเบาะได้นี่แล้วก็ผลักลงไปแค่นั้นเองนะครับก็จะใส่ของชิ้นยาวได้นะครับแล้วก็ ตัวคานตัวนี้จริงมันเป็นที่บังสัมภาระเวลาเราปิดประตูเนี่ยคนจะไม่สามารถเห็นสัมภาระของเราได้นะครับแล้วก็ถ้าเราอยากจะของชิ้นใหญ่ยาวแล้วก็ด้านบนเนี่ยอาจจะสูงกว่าคานตัวคานเนี่ยก็สามารถถอดได้เช่นเดียวกัน
ม่านหลัง
นะครับถอดไม่ยากก็แค่กด
ค่ะนี่ก็ถอดได้
นี่ นิดเดียวเอง ก็จะกว้างขึ้นนะครับ
หรือว่าเวลามีผู้ร้ายแล้วก็เป็นอาวุธได้
ใช่ได้ถ้าหยิบทัน <laughs> ถ้าหยิบทันเนาะ
โอเค
โอเค
เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันดีกว่าค่ะมาเริ่มดูภายในกันเลยดีกว่า
ได้ ตัวนี้เป็นตัว John Cooper Works นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเบาะแบบพิเศษก็จะเป็น Bucket Seat เหมือนให้อารมณ์เหมือน feel สปอร์ตรถแข่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือวัสดุเนี่ยจะเป็นหนังนะครับ Dinamica นะครับก็ถือว่าเป็นเรียกว่าอะไร Alcantara ชนิดหนึ่งนะครับผสมผ้าด้วยนะครับก็จะมีคลิปด้วยผ้าสีแดงนะครับประมาณนี้ นะครับโอเค
ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในรถแล้วนะคะ ก็คือมาดูว่าดีไซน์ภายในนะคะ จะสังเกตได้ว่าเริ่มจากพวงมาลัยเลยนะคะ นี่เป็นไงบ้าง
ใช่ตัวพวงมาลัยตัว John Cooper Works นะครับก็จะเป็นแบบ3ก้านนะครับแต่ว่าตัวนี้จะพิเศษนะครับก็จะเดินได้ด้วย สีแดงให้บ่งบอกว่าความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ John Cooper Works นะครับ สังเกตในเรือนไมล์นี่เห็นไหมนี่มันจะมีลายธงชาติด้วยจะให้บ่งบอกว่าถ้าเราเหยียบถึง200เนี่ย เราจะถึงตารางหมากรุกตรงนี้เหมือนเราได้ขับเข้าเส้นชัย
โอ
นะครับ
้
แต่ในประเทศไทยอาจจะต้องหาพื้นที่นิดนึง
ฮะหรือไม่ก็อาจจะโดนจับก่อน
<laughs> นะครับ ใช่อาจจะโดนจับก่อนนะครับ
อ่า
โอเค แล้วก็อันดับถัดมานะครับภายในห้องโดยสารเนี่ยโดยรวมเนี่ยให้ความรู้สึกว่ามันกว้าง
มา ใช่กว้างมาก
นะครับ ใช่มากกว่าที่เราคิดจากภายนอก
นอนได้เลยอ่ะ
ใช่สบายมาก นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านบนเนี่ยจะรู้สึกโปร่งเพราะว่าจะมีอะไร
มันมีซันรูฟ
ใช่มีซันรูฟมีทั้ง2ตอนเลยตอนหน้ากับตอนหลังก็จะมีกว้างเหมือนกัน
อืม เปิดออกได้ด้วยเนาะ
ใช่เปิดได้แต่เปิดได้เฉพาะครึ่งหน้า
อือฮึ
นะครับ โอเค
ค่ะ
มาดูส่วนของตรงนี้นะครับตรงไฟนะครับก็จะมี ไฟทั้งหมด เห็นก้านโยกๆเนี่ยเยอะๆเนี่ยจะมีที่เปิดซันรูฟอยู่ตรงกลางนะครับมีไฟด้านขวาด้านซ้ายนะครับแล้วก็มีไฟ Ambient Light 12 สี เปลี่ยนได้ตามความชอบของเรานะครับ สมมติวันนี้เราอยากได้อารมณ์แบบ racing อยากได้สีแดงก็ได้เหมือนกันนะครับ
อือฮึ วันไหนอยากได้สีชมพูก็เป็นสีชมพ
ก็ ใช่เผื่อไปกับผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปได้สีชมพูนะครับ
ู อ๋อ
จะหวานๆนิดนึงนะครับได้อารมณ์โรแมนติก
อ่าฮะ อือฮึ
โอเคส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับจะเป็นจอขนาด
อืม
8.8 พร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon
อ่าฮะ
ใช่เพราะคือตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวท็อปและก็คือจะได้พร้อมกับรองรับ
อ่าฮะ
Apple CarPlay ด้วยนะครับ
อ๋อแล้วหน้าจอเขาก็เป็นระบบทัชสกรีนได้ด้วย
ใช่จะทัชได้นะครับ
ทัชได้นะคะ
ใช่ แล้วก็ในส่วนของ
ระบบแอร์
แอร์เป็น Air Duo Zone แยกซ้ายขวากันนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวากันได้นี่เห็นไหมฮะ
อือฮึ อือฮึ
โอเคแล้วกด auto ก็ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ถัดมาด้านล่าง
ด้านล่างนี่เห็นเกียร์ไหมเอ่ยตอนนี้เป็นเกียร์ automatic 8 speed
อ่าฮะ
นะครับก็จะ สปอร์ตมากๆนะครับก็คือเกียร์ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเกียร์ automatic ที่ฉลาดนะครับมันก็สามารถเรียนรู้คนขับได้ด้วยนะครับ
อือฮึ
ทุกๆประมาณ400กิโลเมตรมันก็จะเรียนรู้คนขับนะครับว่าลักษณะคนขับเนี่ยเป็นยังไงนะครับจะได้ปรับเข้ากับคนขับเดี๋ยวนี้ไม่ใช่รถแค่เราเรียนรู้รถแล้ว
โอ้
รถก็เรียนรู้เรา
มันไปไกลขนาดนั้นเลย
ใช่นะครับ
อือฮึ
โอเค
ถัดมา
ส่วน เบรกมือนะครับก็นี้ก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้าเหมือนกันนะครับก็แค่กระดิกนิ้ว เนี่ยฮะทำงานแค่นี้ง่ายๆนะครับดึงขึ้นกับกดลง
อือฮึ
นะครับ โอเคในส่วนของคอนโซลกลางนี่อันนี้คืออะไรครับพี่น้ำตาล
Wireless Charging
เอาไว้ทำอะไรพี่
เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์มือถือ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สาย
อือฮึ
นะครับก็สามารถวางแล้วชาร์จได้ทันทีนะครับไม่ยาก
ได้ รุ่นอะไรบ้าง
ก็จะเป็น <laughs> iPhone นะครับ iPhone ก็คือใช้ได้คือรุ่นไหนที่มี wireless charging ที่รองรับสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ
แต่ก็
แต่แค่ต้องดูขนาด
จำกัดขนาดนิดนึง
นิดนึงใช่ครับต้องเป็นขนาดที่ไม่ได้ใหญ่หรือยาวจนเกินไป
อือฮึ
นะครับ ใช่ ผู้โดยสารตอนหลัง
และนี่นะคะเป็นห้องผู้โดยสารตอนหลังนะคะ จะเห็นว่ากว้างขวางมาก
ใช่ ก็คืออย่างที่บอกตัวนี้เป็น Body Clubman นะครับก็จะนั่งสบาย
อือหือ อืม
ที่สุดแล้วนะครับ องศาของหลังก็จะสบายนะครับ ตอนหลังนะครับ โอเค ก็ยังได้วัสดุเดียวกับด้านหน้านะครับ ก็เป็นหนัง Dinamica เหมือนเดิมนะครับ
ก็จะดูสปอร์ตสปอร์ตเนาะ
ใช่
ที่ตัวเบาะ
รู้สึกดีมากเลยเวลาได้ลูบ
ชอบลูบชอบคลำ
ใช่ชอบลูบชอบคลำนะครับ
Genius ของเราชอบลูบชอบคลำค่ะท่านผู้ชม
ครับ มือไว
ก็ด้านหลังนะคะ ของเขาก็จะมีแอร์ให้ด้วยเนาะ
ใช่ ก็เป็นแอร์ตอนที่2นะครับ ก็จะมีทั้งหมด2ช่อง ก็สามารถปรับองศาไปหาคนที่นั่งด้านหลังได้
อืม อืม
นะครับ ส่วนด้านล่างเห็นไหมอันนั้นคืออะไร
ที่ชาร์จแบต
ใช่ เป็น USB Type C นะครับ ก็จะให้มาอีก2อันนะครับสำหรับชาร์จแบตสำหรับคนด้านหลังนะครับ
อืม
ก็สามารถชาร์จได้
อืม
นะครับ โอเค
สำหรับค่าตัวนะคะของ Clubman John Cooper Works คันนี้นะคะ อยู่ที่ 3,548,000 บาทนะคะ
ใช่ ก็สำหรับออปชันที่ให้มาผมว่าคุ้มค่ามากๆคุ้มนะครับ
คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะ
ได้ขับ John Cooper Works 3.5 ล้าน
ค่ะ แล้วก็ใครนะคะที่สนใจอยากทดลองขับนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตารางการผ่อนนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อน้ำตาลเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้าที่อยากลอง test drive นะคะ ทางเราก็คือเวลา test drive นะคะ จะมีทาง Product Genius นะคะก็คือน้องช็อปนะคะ
ใช่เดี๋ยวผมจะ ช่วยอธิบายให้อีกทีหนึ่ง่นะครับ
ใช ค่ะก็จะไปนั่งข้างๆนะคะ
feeling
แล้วก็คอยอธิบายรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ เบื้องต้นนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องช็อปด้วยนะคะที่มา
ได้
ให้ข้อมูลความรู้แน่น ๆ กันเลยนะคะ วันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้ำตาลต้องขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนลาไปเนี่ย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้ำตาลด้วยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามกันสวัสดีค่ะ
ครับ